เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท กองทัพธรรม และมวลชนคนดีทุกภาคส่วน ร่วมยื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ โดยในครั้งนี้ทางกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท กองทัพธรรม เรียกร้องให้ หนึ่ง ให้นายกรัฐมนตรีได้เร่งดำเนินการทวงคืนความเสียหาย จากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ศาลปกครองสูงสุด ให้ชดใช้ความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าความเสียหายจำนวน หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาท คืนแก่รัฐโดยเร็ว สอง ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปลัดกระทรวงการคลัง ติดตามทวงถามว่ามูลค่าความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ และเร่งดำเนินการทวงคืนความเสียหายให้กับรัฐโดยเร่งด่วน สาม ให้คณะรัฐมนตรีมีมติติดตามทวงความเสียหายคืนแก่ประเทศไทยโดยเร่งด่วน โดยในครั้งนี้มีการยื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร โดยมีตัวแทนคือพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมารับหนังสือ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ขอเจิญทุกท่านรับชมได้เลยเจ้า
ข่าวการเลือกคณะผู้ประสานงานที่บวรลานนาอโศก เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางชุมชนบวรลานนาอโศก ได้จัดการเลือกตั้งคณะผู้ประสานงานชุมชนบวรลานนาอโศก ซึ่งหมดวาระลง หลังจากอยู่บริหารชุมชนมาครบ สี่ ปี ตามกฎระเบียบของชุมชนค่ะ การเลือกตั้งที่ชุมชนบวรลานนาอโศก ได้จัดรูปแบบคล้ายการเลือกตั้งทั่วๆไป คือมีคณะกรรมการเลือกตั้งของชุมชน จัดการเลือกตั้งโดยประกาศรายชื่อสมาชิกชุมชน ผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง จัดคูหาการเลือกตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกแก่สมาชิกชุมชนที่มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง สมาชิกชุมชนทุกคนมีคุณสมบัติในการร่วมเป็นคณะผู้ประสานงาน และมีสิทธิ์ได้รับเลือกเป็นประธานชุมชน โดยเบื้องต้นสมาชิกชุมชนจะการายชื่อผู้ที่เหมาะเป็นประธานชุมชนในบัตรเลือกตั้งที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งของชุมชนได้จัดทำขึ้น การเลือกตั้งประธานชุมชนเริ่มเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สมาชิกชุมชนจะต้องกาหมายเลขเดียวหน้ารายชื่อที่ต้องการให้เป็นประธานชุมชน ซึ่งก็มีสมาชิกชุมชนได้มาทำการเลือกตั้งครบจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ผู้ที่อยู่ไกลที่ไม่สามารถเดินทางมาใช้สิทธิ์ในวันและเวลาของการเลือกตั้ง ก็สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งทางโทรศัพท์ได้ค่ะ เมื่อปิดหีบการหย่อนบัตรเลือกตั้ง
หมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ
ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะนำผลการเลือกตั้งไปประกาศที่ศาลาธรรมธรรม
การบริหารงานอะไรก็ตามแต่ทำเพียงแค่คุณคนเดียวอยู่ไม่ได้
โดยมีสมณะได้เทศน์ให้สัมมาทิฏฐิเกี่ยวกับการเลือกตั้งแบบ Boonniyom
ฆ่าช่องนั้นไปเสีย
ที่เป็นธรรมาธิปไตย
เอาช่องที่ถูก
ก่อนการนับคะแนนจากบัตรเลือกตั้งแต่ละใบค่ะ
กาเก้านาทีนะคะ
ผลการเลือกตั้งประธานชุมชนบวรลานนาอโศกครั้งนี้
แล้วตอนนี้เรานับคะแนนเสร็จสิ้นขออย่าเพิกเฉยคนนี้เลยเพราะมาด้วยความตั้งใจที่จะฝึกฝนตนเองนะคะ
ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นประธานชุมชน จะไปเลือกกรรมการอีกสิบท่าน
ยินดีรับใช้พี่น้องทุกท่านนะคะ
จากสมาชิกของชุมชน เป็นคณะผู้ประสานงานชุมชน
อีกหนึ่งสมัยค่ะสี่ปี
โดยมีประธานชุมชนเป็นผรช.
ค่ะ ก็รอรุ่นน้องใหม่ๆนะคะมา
หรือผู้รับใช้
ค่ะมาสารงานต่อ
ในคณะผู้ประสานงานค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ
ช่วงค่ำ ประธานชุมชนได้แจ้งรายชื่อคณะผู้ประสานงานรวม สิบเอ็ด ท่าน ให้สมาชิกชุมชนได้รับทราบในการประชุมชุมชนบวรลานนาอโศกประจำเดือนในวันนี้ พร้อมกับแจ้งรายชื่อคณะผู้ประสานงานชุดใหม่ของชมรเชียงใหม่ด้วยค่ะ คณะผู้ประสานงานแต่ละชุดจะมีวาระ สี่ ปี แล้วจะมีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งค่ะ
หากไม่ออกกำลังกายเป็นนิจ ชีวิตก็เมื่อยไปอีกนาน แสนนาน
ข่าวทำบุญรำลึกถึงท่านสมณะลือคมธรรมกิติโก วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวสาลีอโศก พร้อมทั้งญาติของท่านสมณะลือคม และเครือข่ายญาติธรรม บวรสาลีอโศก มาร่วมทำบุญฟังธรรม รำลึกถึงท่านสมณะลือคมธรรมกิติโก ซึ่งแสดงธรรมโดย สมณะเพียงพอสันตุถิธัมโม สมณะจนแจ้งอสกจาโร สมณะเน้นแก่นพลานิโก กาละนี้มีญาติธรรมจากจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์มาร่วมงาน จากนั้นจึงรับประทานอาหารร่วมกัน หลังจากรับประทานอาหารอิ่มน้ำสำราญกันแล้ว ก็พากันล้างภาชนะส่วนตัว และภาชนะส่วนกลาง อีกอย่างน้อยคนละสามชิ้น เพื่อสร้างนิสัยจิตสำนึกสาธารณะร่วมกัน เป็นการทำบุญชำระกิเลสตัวหวงแรงงาน รังเกียจความเปรอะเปื้อนของตนจริงๆ ด้วยการเสียสละแรงงาน ลงมือทำการล้างจานส่วนกลาง ซึ่งได้รับความร่วมมือด้วยดี ยิ้มแย้มแจ่มใสไปด้วยกัน สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ชาวชุมชนบวรสาลีอโศกเกือบทั้งหมด ยกเว้นผู้ป่วยกับผู้อายุยาวมาก และญาติธรรมชาวตะเคราะห์อีกทั้งครอบครัวน้อยๆชาวเพชรบูรณ์ สามัคคีร่วมแรงร่วมใจกัน สะสางทำความสะอาดพื้นที่โรงเห็ดเพื่อเตรียมงานมหาปวารณาที่จะมาถึงปลายปีนี้ ขอบคุณครอบครัวของหนุ่มน้อยๆสองหนุ่มนี้เรี่ยวแรงแข็งขันกันดีแท้ พากันมาทำบุญกุศลเจียดเวลาธุระส่วนตนให้หนึ่งชั่วโมง ร่วมการเตรียมพื้นที่เพื่องานมหาปวารณา นับเป็นการสอนลูกให้เรื่นเริงในการสั่งสมกุศลธรรมได้อย่างเยี่ยมยอดมาก ลูกก็ยินดีมีความสุขเสียด้วยค่ะ ขอบคุณชาวตะเคราะห์ซึ่งมักเป็นเรี่ยวแรงหลักอย่างเต็มแรงแข็งขันตลอดมา ในการทำงานห้าสอเกือบทุกพื้นที่ของการเตรียมงานมหาปวารณา และขอบคุณชาวชุมชนบวรสาลีอโศกทุกคน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันมาเทน้ำใจเสียสละความเป็นส่วนตนให้แรงงานกับการเป็นเจ้าภาพในพื้นที่บวรสาลีอโศก เพื่อยังกิจกรรมของศาสนาให้เกิดการสืบสานต่อยอดยาวไปนับชั่วลูกชั่วหลานหลายทอดต่อหลายทอดอีกนานแสนนานด้วยงานมหาปวารณาในพื้นที่สาลีอโศกแห่งนี้สนองคำสอนของพ่อครูที่สอนให้เรา รวมน้ำใจให้เป็นหนึ่ง เป็นที่พึ่งกับสังคม สร้างนาวา Boonniyom เพื่อกอบกู้มนุษยชน
แรงงานนี่มีราคายิ่งกว่าเงินทอง โดยเฉพาะแรงงานยิ่งผนวกด้วยจิตวิญญาณบริสุทธิ์ จิตวิญญาณที่มีความเมตตาเกื้อกูลเอื้อเฟื้อช่วยเหลือด้วยความจริงใจโอ้ราคามันยิ่งแพงเพราะฉะนั้นก็พยายามกันเราจะมีความรู้ละเอียดในกรรม กุศลอย่างไรที่มันลึกซึ้งอย่างไรภาคเพียรได้ทำอ้าวยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานไป ช่วยกันไป สร้างสรรค์กันไปจะกวาดจะปัดจะปรับจะทำอะไรก็ทำกันไป คนหนึ่งแสดงคนหนึ่งทำงานอยู่หนักหนาอีกคนหนึ่งไปช่วยก็ช่วยไม่เป็นนะทำไม่ได้ ก็ไปแสดงน้ำใจว่าโอ้ไอ้โน่นไอ้นี่มันมีอะไรก็ช่วยนิดช่วยหน่อยนะ ไม่มีอะไรก็เอาผ้าไปช่วยซับเหงื่อให้อย่างนี้ก็โอ้โห มันจะเป็นยังไงอ่ะมันก็ปลื้มกันเท่านั้นเองมันก็โอ้โหแสดงน้ำใจกันนะเอาน้ำเอาท่าไปรู้เป็นแลกันแต่ตรงนั้นตรงนี้พอหยิบพอจับอะไรได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือมันเป็นน้ำใจนะ นั่นน่ะมันเป็นกรรมเป็นกุศล
รอบรั้วสัมมาสิกขา ข่าวรอบรั้วสัมมาสิกขา กิจกรรมวันเปิดเทอมของนักเรียนสัมมาสิกขา ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก และนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม จำนวน แปดสิบสอง คน ระดับประถม ยี่สิบสอง คน ระดับมัธยม และปวช จำนวน หกสิบ คน ต้องเข้าพื้นที่และเข้ารับการปฐมนิเทศ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ในพิธีปฐมนิเทศได้มีการกล่าวต้อนรับนักเรียนเข้าสู่โรงเรียน และอธิบายระเบียบวินัยและกฎของโรงเรียนให้ฟัง เพื่อให้นักเรียนใหม่รับทราบ และทบทวนกับรุ่นพี่ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเช้าได้มีการจัดพิธีรับชุดนักเรียนสัมมาสิกขา ให้แก่นักเรียนชั้นป หนึ่ง จำนวน หนึ่ง คน ม หนึ่ง จำนวน สิบสี่ คน และ ม สี่ จำนวน หก คน ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก และวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม ได้มีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายรับขวัญวันเปิดเทอมขึ้น โดยมีกิจวัตรประจำวันคือ ตีห้าถึงหกนาฬิกาสามสิบนาที ทำวัดเช้า มีการสวดมนต์ เทศน์ และออกกำลังกาย นำโดยท่านสมณะ และท่านสิกขมาศ ซึ่งจะผลัดเปลี่ยนกันในแต่ละวัน ในภาคเช้า แบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติงานภาคเช้า และทำอาหารเช้า โดยจะลงฐานงานต่างๆร่วมกับชาวชุมชน เช่น ถอนแปลกมาเพาะพันธุ์ที่สวนเพื่อฟ้าดิน หรือแปลงฟักทองที่สวนสองห้าห้า เป็นต้น เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา กิจกรรมสันทนาการจัดโดยรุ่นพี่เพื่อต้อนรับน้องและทำความรู้จักกัน มีการเล่นเกม เช่น เกมเป่ายิงฉุบผลไม้ เกมวิ่งเปรี้ยว สร้างความสนุกสนานและกระชับความสัมพันธ์ ภาคบ่าย แบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติงาน ลงฐานงานตามที่ต่างๆ เช่น สวนสามชั้น สวนหลังบวร เป็นต้น กิจกรรมภาคบ่ายและภาคเย็นจะเป็นการอบรม โดยจะแตกต่างกันไปในแต่ละวัน โดยวันที่ ยี่สิบ อบรมเรื่องกฎระเบียบและวินัยของโรงเรียน โดยการเล่นเกม ถาม ตอบ เกี่ยวกับระเบียบของโรงเรียน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ในช่วงบ่ายได้รับความกรุณาจากวิทยากร ทีมงานจากโรงพยาบาลวารินชำราบ แผนก อี อาร์ จำนวน สี่ ท่าน มาสอนเรื่องการฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ การช่วยเหลือคนจมน้ำ และการช่วยเหลือคนเมื่อมีวัตถุติดคอ ส่วนภาคค่ำอบรมเรื่องมารยาทไทย เมื่อพบกับสมณะ สิกขมาศ และผู้ใหญ่ในบริบทต่างๆ เช่น การกราบสมณะ การกราบผู้ใหญ่ และการเดินผ่านผู้ใหญ่เป็นต้น วันที่ ยี่สิบสอง ท่านสมณะแสนดินมาเล่าเรื่องราวของพ่อครู สมณะโพธิรักษ์ และความสำคัญของโพธิกิจที่พ่อครูได้ทำมา วันที่ ยี่สิบสาม ช่วงบ่าย อบรมเรื่องยาเสพติด โดยครูรุชุบชีพ โดยเล่าประสบการณ์ที่เจอกับคนติดสารเสพติด และอธิบายโทษของสารเสพติด ในภาคค่ำ อบรมเรื่องการป้องกันตัว โดยพี่ศิษย์เก่าที่รัฐเขต ซึ่งสอนวิธีเอาตัวรอดจากการถูกควบคุมของผู้ประสงค์ร้ายที่มาประชิดตัว เช่น ฉุดแขน รวบตัว บีบคอ เป็นต้น วันที่ ยี่สิบสี่ นักเรียนช่วยกันห้าสอที่ชั้นสองเฮือนศูนย์ศูนย์ ส่วนรุ่นพี่ม หก ไปเตรียมอาหารเย็น เพื่อสังสรรค์วันปิดค่ายในภาคค่ำที่เฮือนเพิงกัน โดยมีอาหารพิเศษ คือสปาเกตตี้ และเฟรนช์ฟราย ฝีมือรุ่นพี่ม หก ให้รับประทาน ในกิจกรรมการเปิดเทอมของนักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกนี้ ทำให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญของระเบียบ มารยาท ทั้งยังได้รับความรู้ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และทำให้รุ่นน้องที่เข้ามาใหม่ ได้รู้จักรุ่นพี่ ได้สานสัมพันธ์เป็นครอบครัวเดียวกัน
ข่าวสานพลังวันบวร เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักบวช ชาวชุมชน และนักเรียนสัมมาสิกขาทุกชั้นปี ร่วมแรงกันสรรสร้างอาหารเกื้อกูลเอื้อหนุนกันในแต่ละคุ้มสีได้แก่ ชาวคุ้มสีแดง ร่วมกันถอนหญ้าวัชพืชที่สวน สองห้าห้า เพื่อบำรุงการเจริญเติบโตให้แก่ต้นหอมในแปลงครับ ชาวคุ้มสีชมพูไปช่วยกันเด็ดใบชะยาที่เฮือนตลาดเพื่อนำมาตากแห้งทำเป็นผลิตภัณฑ์ผงชะยาเพื่อจัดจำหน่ายที่ร้านบ้านลาดช็อปครับ ในสวนลานกราบ ชาวคุ้มสีเหลืองและสีม่วง ถอนหญ้าในแปลงพริกกะเหรี่ยง พริกขาว ให้เจริญเติบโตงอกงาม ทุกคนทำงานประสานกันด้วยความตั้งใจ จึงมีความราบรื่นในการทำงานครับ ชาวคุ้มสีส้ม ร่วมแรงร่วมใจกัน ถอนหญ้าในแปลงมันเทศที่ริมมูล เพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าแย่งสารอาหาร และเก็บผักโขมเข้าครัวส่วนกลางครับ ส่วนนักเรียนชั้นม สาม ไปขนแท่นไม้ เศษไม้มาทำฟืนที่โรงฟืนข้างโรงครัวครับ แม้การทำงานจะเหน็ดเหนื่อย แต่ทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานกสิกรรมเสริมสร้างอาหาร เอื้อหนุนกันและกันต่อไป เจริญธรรมสำนึกดีครับ
ข่าวผู้มาเยือนในช่วงสัปดาห์นี้มีสองข่าว ข่าวแรกโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมโรงเรียนขวาวใหญ่วิทยาอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการนี้สืบผลมาจากครูผู้นำเสนอโครงการเป็นครูที่ผ่านการฝึกอบรมจากโครงการครูดีไม่มีอบายมุขในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้อำนวยการและคณะครูรวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาทั้งโรงเรียนเห็นพร้อมร่วมกันจึงได้จัดนักเรียนทั้งโรงเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกรวมบุคลากรทางการศึกษามาร่วมในโครงการนี้รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดท่านทางชุมชนราชธานีอโศกได้จัดสรรคณะทีมงานตอบรับในโครงการมีทั้งนักเรียนสายสามัญสายอาชีวะคุรุชาวชุมชนและนักบวชคงรูปความเป็นบวรชัดเจนกิจกรรมภายใต้นโยบายศีลเด่นเป็นงานชาญวิชาในการศึกษา Boonniyom กิจกรรมศีลเด่นนับเป็นการปฐมนิเทศของวันแรกการทำวัดเช้าในวันถัดมาตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง หกนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนช่วงเย็นสัมภาษณ์ปฏิบัติกรหรือให้สาระความรู้ในคุณภาพชีวิตที่ดีมีการแบ่งกลุ่มพบนักบวชในช่วงบ่ายหรือค่ำตามเวลาที่เหมาะสมส่วนกิจกรรมเป็นงานด้านสัมมาอาชีพห้าฐานงานคือการจัดการขยะสดณเรือเหลืองโดยท่านสมณะฟ้าไทยและทีมงานการผลิตน้ำยาอเนกประสงค์ณเฮือนเพิ่งกันโดยคุณศิลป์แสงฟ้าและทีมงานการจัดการทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าในฐานสขจโดยท่านสมณะหินจริงและทีมงานการขยายพันธุ์พืชด้วยการควบแน่นโดยคุณต่อยอ้อมดินและทีมงานการทำของชำร่วยเป็นยาดมสมุนไพรโดยคุณปะพรตะวันและทีมงานโดยแบ่งกลุ่มผู้เข้าอบรมเป็นห้าสีคือสีแดงสีส้มสีเหลืองสีม่วงและสีชมพูซึ่งแต่ละสีจะคละชั้นเรียนรวมกันตั้งแต่ชั้นม หนึ่งถึงม หกอยู่ในกลุ่มเดียวกันซึ่งแต่ละกลุ่มสีก็จะได้เข้าฐานงานได้ครบทุกฐานงานค่ะ ส่วนฐานงานด้านการทำอาหารมังสวิรัติจะมีอยู่ สี่ เมนู คือ โปรตีนทอด เมนูลาบ เมนูส้มตำ และที่พิเศษคือเมนูสลัดโรล ซึ่งปฏิบัติกรจะเป็นน้องระดับชั้นประถม เริ่มจากวันแรกของโครงการคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนเดินทางโดยรถไฟจากจังหวัดสุรินทร์มายังสถานีรถไฟวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในเวลา แปดนาฬิกาโดยประมาณ โดยทางชุมชนได้ส่งทีมงานไปรับและเข้ามาร่วมกิจกรรมตามตารางที่กำหนดไว้ แม้จะมีเวลาอันสั้นในช่วง สามวัน สองคืน แต่โอกาสต่อยอดไปยังสถานศึกษาในด้านส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมคณะครูบอกน่าจะง่ายขึ้นค่ะ ด้านการศึกษามาดูงานวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูและบุคลากรด้านการศึกษาจากโรงเรียนบ้านตรึม วงเล็บตรึมวิทยานุเคราะห์ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ได้จัดโครงการพัฒนาบุคลากรสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบแปด ท่าน เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาและการบริหารจัดการในชุมชนราชธานีอโศก ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ทีมต้อนรับได้พาชมวิดีทัศน์ประวัติความเป็นมาของชุมชน ท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโกได้สนทนาธรรม พร้อมแนะแนวทางในบรรยากาศอย่างเป็นกันเอง แล้วพาแวะเยือนชุมชนก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ